อนาคอนด้าโชคนะครับก็เริ่มจากเรา sprawl sprawl ก่อน sprawl แล้วก็ นะครับใช้แขนด้านเล็กล้วงเข้าไปนะครับ ถีบก่อนถีบ control เขาก่อนนะครับถีบให้แน่น control เขาก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนเลื่อนแขนลงไป จับช่วงนี้ จับช่วงนี้เสร็จปุ๊บ งหน้า save หน้านะครับ save หน้า แล้วก็ม้วนตัว เสร็จแล้วก็ค่อยๆไม่ไหวตบหัวนะครับ เดี๋ยวทำอีกทีนึงนะครับ ช้าอีกทีนะครับ ล้วงเข้าไปนะครับล้วงเข้าไปนะครับถีบก่อนนะครับหลักๆคือเราต้องเอาหน้าอกดัน สปอร์เข้าไว้นะครับถีบแน่นๆจับปุ๊บจับ กดลงนะครับเพื่อให้เกียร์เข้ามา เสร็จแล้วก็ค่อยโค้งตัวเข้า โอเคครับผม เดี๋ยวที่ได้ คือทำครับ ขอบคุณมากครับ